สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ เด็กๆคะ จากที่เราเรียนสระวันก่อนไปแล้วนะคะ ก็จะมีสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ และสระอือ หกสระแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้จะอยู่ในเนื้อหาของการเรียนสระเอะนะคะ ขอข้ามไปที่สระเอะก่อนนะคะ สระเอะวันนี้ลักษณะก็คือเหมือนจะเป็นการนำเอาสระเอและก็สระอะมารวมกันนะคะ อักษรวันนี้ยังอยู่ที่อักษรต่ำเหมือนเดิมนะคะ คอ งอ ชอ ซอ ทอ นอ พอ ฟอ มอ ยอ รอ ลอ วอ ฮอ สระวันนี้คือสระเอะนะคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ อ่ะ เริ่มคำที่หนึ่งเลยนะคะ อ่านแจกลูกสะกดคำก่อนนะคะ เซ ซอเอะ เซ เท ทอเอะ เท เพ พอเอะ เพ เฟ ฟอเอะ เฟ เม มอเอะ เม เละ ลอเอะ เละ เด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ คำนี้จะเป็นลอลิงนะคะ ลอลิงเราจะไม่ต้องกระดกลิ้น กระดกลิ้นรัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรอเรือให้เด็กๆกระดกลิ้นรัวนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราอ่านแจกลูกสะกดคำแล้วประมาณ สองสาม รอบนะคะ เด็กๆก็จะต้องมาอ่านในนี้ค่ะ อันนี้คือการอ่านออกเสียงในกรอบเลย โดยที่เราไม่ต้องสะกด โดยนำคำจากด้านบนเนี่ยค่ะ มาอ่านออกเสียงนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ เซ เท เพ เฟ เม เละ ต่อมาจะเริ่มนำสองคำมารวมกันนะคะ เกะ กะ กะ เต เอะ อะ ชิ ชะ ปะ ทุ มุ ทะ ลุ เละ เทะ ชีวา มีอา มุทะลุ อา มุทะลุ จะดู งูดุ เด็กๆอ่านซ้ำแบบนี้นะคะ ประมาณ สองสาม รอบ หรืออาจจะมากกว่า สองสาม รอบก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่านักเรียนเริ่มคล่องตอนไหน ยิ่งอ่านเยอะเด็กๆก็จะได้เยอะนะคะ เด็กๆคะจะเห็นว่าในในแผ่นชาร์ตตัวนี้นะคะ ก็จะมีสระอุสระอูเพิ่มมาด้วย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ครูยังยังไม่ได้ถ่ายตรงแผ่นชาร์ตอันนี้ลงไว้ให้ เดี๋ยวครูจะมาถ่ายย้อนหลังให้นะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ค่ะครูจะสรุปรวบรวมสระที่เราเรียนผ่านมาแล้วทั้งสัปดาห์ และเราก็จะเข้าไปอ่านเสริมในหนังสือภาษาพาทีอีกนิดนึงนะคะ วันนี้คุณครูจบในเรื่องของสระเอะอย่าลืมนะคะ เด็กๆไปฝึกหัดอ่านด้วยนะคะ อ่านเยอะก็ได้เยอะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ